ใครมาหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เยอะนะสาม
บ้านแดงบ้านแดงบ้านแดงเต็มเลย
เอสิบห้าเราด้วยสิบห้าเราด้วย
เราอยู่สองคันเราก็อยู่สองคัน
ใหญ่อยู่ไหนอะหน้าคุกมีรถเขาสามสี่คันนะ
เฮ้ยบ้านแดงมาหน่อย
ใหญ่บ้านแดงวนมาหน่อยบ้านแดงวนมาหน่อย แตกหนึ่ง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 เพจได้เพจได้แต่แตกหนึ่ง
โอเคผมอยู่โพทองแล้ว
มารับเล้าหมูคนหนึ่งครับแก๊สครับ
ไปกำลังไปเดี๋ยวไปรับบังให้
กูเห็นเลยนั่งอยู่บนรถยิงอ่ะ
ต้องหลุดหรองั้นอ่ะ
โอ้โหโคตรทุเรศเลยเฮีย
ไปไปฟิวขึ้นฟิวขึ้นฟิวขึ้นรถไปเร็วๆหารถขึ้น
แต่ไม่มีคนอยู่มันหายไป
โอ้ยเฮียมัน
มันมีโพสต์ทวิตอยู่อ่ะลองดูว่าใช่ป่ะ
ไอ้สัตว์ไอ้เฮีย
รถพี่มิวหรือเปล่า อาร์ แปด ใช่ไหม
ของจริง
รถผมรถผม
ยิงจากรถเลยไม่แค่ยิงตำรวจอ่ะ
โอเคผมอยู่ปั๊มเราแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
ลงเลยลงเลยลง
สายสายสาย
ลงลงแม่งก็เล่นเลยเล่นเล่น
สาย
แถวบ้านแดงอยู่แถวเลเวลแดงเนี่ย
เล่น
เอาเล่นเลยงั้นอ่ะ
บางแอบแอบไว้ก่อนกำลังไปใกล้ถึง
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เล่นไหนนะพี่ผมเพิ่งมา
เทรดดิ ยิงมาเทรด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 ไอ้อยู่หน้าตู้นะอยู่หน้าตู้นะวนวนมาเทรดวนมาเทรดแถวตู้มาเทรดแถวตู้มาเทรดแถวตู้
ตีให้แล้วนะ
มึงยิงบนรถเหรอวะกูถามพี่
ปั๊ม
ไม่ใช่
ข้างข้างปั๊มข้างข้างปั๊มปั๊มเดี๋ยวตอรอมันเห็นไง
โคตรปะวะมึงห้ามยิงบนรถอ่ะเท
เออมึงยิงบนรถอ่ะมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า
มึงบ้าปะวะ ไอ้สัส
ไข่วันเนี้ยแป๊บนึงนะ
ตีตำรวจ
ถอดกระจายทางลองดูทางเข้าออก
ศพเห็นศพเปล่า
เนี่ยผมขับสวน
เยอะเกิน
ปั๊มอากิระมาอยู่ขับออกเมืองมา
ถึงยังเนี่ย
เฮ้ยมึงอมมึงอม
อยู่ไหน
ตำรวจแม่งทุเรศจัดอยู่บนรถยิงคนอย่างเงี้ย
ส่งตีให้มึงไง
ตำรวจช่างฮัลโหล
เฮ้ยมาดิมาดิ
เดี๋ยวกูไปหากลางปั๊มเลยออยขึ้น
เจอแล้ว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 
เอาเอาศพไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมึง
บางอยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรง
หมอตัวไว้
ลุงมีกี่ศพครับลุง
ศพอยู่ที่กูเดี๋ยวผมอุ้มเอง
หมูพี่
ไปไปไปฟิวเอามาผมอุ้ม
ถ้ามันเปิดวงดำมึงออกไปเลยนะเว้ย
ไปเร็ว
เอ็นปตีลังกา
เอาไปพี่ถืออยู่เอ้าตำรวจไป
ตอรอชุบอยู่ตอรอชุบอยู่ใครก็ได้ฆ่าสี่คนนึงอ่ะ
หมอหมอ
เขียวอ่ะ
การ
หมอ
การกับออยอุ้มสองศพคันเดียวนะการกับออยอุ้มสองศพ
พี่พี่ผมเห็นผมเห็น
โอเคโอเค
ตีกันนะสองคนคันนั้นอ่ะ
โอเคเอาไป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 
เอาเอามาให้นัวเอามาให้นัวศพหนึ่งเอามาให้นัวศพหนึ่ง
ชุบเพื่อนหน่อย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 ได้ได้ได้ทิ้งทิ้งทิ้งเลยเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองไปเลยไปเลยไปเลย
ชุบเขาจะชุบตู้ในตู้ใน
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเล่นเลยไปเล่นเลยเดี๋ยวชุบเอง
มาหน่อย
สภามันไม่มาเปิดวงดำเว้ยสภาไม่เปิดวงดำเว้ยมึงเล่นได้เว้ย
ใช่ใช่ใช่
ลงตลอลงตลอลง
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
งัดงัดรถตลอด
ได้ได้ได้ ไม่ได้งั้นรถตลอดไม่ได้
เดี๋ยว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 ตอนมาขัด
ยิงบนรถไอ้เหี้ยไอ้มาแตงอ่ะ
ตอนมาขัดผมตอนมาขัดผม
เหี้ยลงน้ำมันไปดิไปดิหมาไปดิมันอยู่ใกล้อ่ะ
ลงน้ำมันใกล้ลงมาก
หายไปไหนหายไปไหน
เอ้ยอยู่อยู่ เอ้ยมึงฟังกูนะเว้ยบ้านบ้านแดงมึงออกมาให้หมดดิมึงมึงไม่ต้องไปยุ่งกับตำรวจแล้ว
สองคนแล้ว
ออกเลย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 
ตรงนั้นผมจะไปรู้ไหมว่าไปทางไหน
ฟิว
เฮ้ยฟิว
น่าจะวนอยู่ข้างในอ่ะมันน่าจะรอ support อ่ะกูเดานะ
กาฟิวครับไหวไหมครับกาฟิว
ซ่อมรถอยู่ซ่อมรถอยู่
ไหวใช่ปะเฮ้ยมึงฟังกูนะ
เฝ้า
รถรูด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 รถตำรวจ
รถคันไหนรูดคันไหน
ขับออกมา
รถตำรวจรูดรถตำรวจรูด
คันไหน
คันไหนอะคันไหนอะ
โอ้ย
ฟิวฟิวออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปหา
พี่ฟิวเอฟิวมาดิฟิวมาดิฟิวมาดิ
สวัสดีครับ
อุ้ยแท็กแท็กแท็กชมพู
เป็นเป็นเป็นตลอด
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนบัง
เหมืองหน้าเหมือง
ได้โนปั๊มได้โน
ได้หกคนได้หกคนนะมันจะหกได้หกคน
ถ่ายรูปก่อนคิงไอ้คิงถ่ายรูปก่อนเร็ว
ถ่ายรูปไปเลยพี่รถตำรวจมาเออพี่มันอยู่บนปั๊มไดโนปั๊มไดโน
รถอะไรรูดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อยู่บนปั๊มไดโนเนาะ
กะเกาไปก่อนหมัง
เอาแบบ
ไม่โน